ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ซานเจเพิ่งจบ เอ็ม บี เอ จากสหรัฐอเมริกา เขาเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง มีความฝันว่าจะกลับไปพัฒนาเมืองบอมเบย์บ้านเกิดของตนให้ยิ่งใหญ่ ก่อนจะทันได้เริ่มกิจการใดๆ คุณลุงของซานเจก็มาหาเขาถึงบ้าน แล้วบอกว่าจะพาซานเจไปพบกับบทเรียนสุดท้ายของการเป็นผู้ประกอบการที่แท้จริง คุณลุงพาเขาเข้าเมืองตั้งแต่เช้าตรู่ มุ่งหน้าไปยังตลาดหลักทรัพย์แห่งเมืองบอมเบย์ แต่แทนที่จะตรงเข้าไปในอาคารที่สวยงามทันสมัย คุณลุงกลับชี้ให้ซานเจดูผู้หญิงสี่คนที่นั่งอยู่บนทางเท้า ทุกคนหันหลังให้กับอาคาร ดูเหมือนว่ากำลังนั่งว่างๆรอใครสักคนอยู่ พอรถติดไฟแดง พวกเธอก็ลุกขึ้นมาแซะอะไรบางอย่างออกจากผิวถนน ใส่ถุงพลาสติกเก็บเอาไว้ ก่อนจะกลับไปนั่งที่เดิม แก๊งผู้หญิงทำแบบนี้อยู่ สองสาม ครั้ง คุณลุงก็ถามซานเจว่าเข้าใจแผนธุรกิจของผู้หญิงพวกนี้ไหม ซานเจงงเป็นไก่ตาแตก เมื่อสารภาพว่าไม่เข้าใจ คุณลุงจึงเฉลยให้ว่าทุกๆเช้าก่อนย่ำรุ่ง ผู้หญิงพวกนี้จะไปเก็บทรายเปียกที่ริมหาด แล้วนำมาวางเกลี่ยบนท้องถนนก่อนที่การจราจรจะเริ่มหนาแน่น เมื่อรถราวิ่งทับทราย ความร้อนจากล้อจะทำให้ทรายแห้ง ผู้หญิงเหล่านี้จึงแซะทรายชั้นบนสุดที่แห้งแล้วออก พอสักเก้าโมงก็จะได้ทรายแห้งจำนวนหนึ่งติดมือกลับไปยังสลัม แล้วนำไปแบ่งขายให้แม่บ้านคนอื่นๆเพื่อใช้ขัดจานชาม แม้ผู้หญิงพวกนี้จะมีฐานะยากจน ต้องยังชีพด้วยเงินน้อยกว่าวันละหนึ่งดอลลาร์ แต่คุณลุงก็ชี้ให้ซานเจเห็นจิตวิญญาณของการเป็นผู้ประกอบการที่แท้จริง คือหากมีทุนอยู่เพียงน้อยนิด ก็จงใช้สมองเพื่อสร้างอะไรสักอย่างขึ้นมาจากที่ไม่มีอะไรเลย เรื่องราวของคนจนที่พยายามทำมาหากินเหล่านี้ เป็นแรงบันดาลใจให้คนในแวดวงการเงิน พยายามผลักดันให้เกิดสถาบันไมโครไฟแนนซ์หรือ เอ็ม เอฟ ไอ ขึ้น โดยเริ่มจากสมมติฐานว่าคนจนเป็นผู้ประกอบการมาตั้งแต่เกิด หากสามารถเข้าถึงความช่วยเหลือเพียงเล็กน้อย คนจนก็จะสามารถเริ่มต้นดูแลตัวเองได้ โดยตั้งเป้าหมายว่าสักวันความยากจนจะค่อยๆหมดไป ในเมื่อคนจนมากมายนั้นเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ แถมยังทำงานปากกัดตีนถีบอยู่ทุกวัน แล้วทำไมคนในประเทศยากจนมากมาย ถึงยังคงติดกับดักความยากจนอยู่ เอ่อ กับดักความยากจนคืออะไรครับ
Who let the dogs out?
นวล กับดักความยากจน เป็นทฤษฎีที่ทุกวันนี้นักเศรษฐศาสตร์ก็ยังคงเถียงกันไม่จบไม่สิ้น บางคนก็ยืนกรานกระต่ายขาเดียวว่ามันไม่มีอยู่จริง ในขณะที่อีกคนก็อยากจะซัดหน้าไอ้คนแรก ถ้าจะพูดแบบให้เข้าใจง่ายสุดๆ กับดักความยากจนก็คือสภาวะที่คนยิ่งทำงาน เมื่อเวลาผ่านไปจะยิ่งมีรายได้น้อยลงเรื่อยๆ เอาแค่ตรงนี้หลายคนก็อาจจะสตันแล้ว มันไม่ได้ยากขนาดนั้น เรามาค่อยๆทำความเข้าใจกันดีกว่า ถ้าเราให้แกนนอนเป็นรายได้ของคุณในปัจจุบัน และแกนตั้งเป็นรายได้ในอนาคต คนที่มีรายได้คงที่ไม่เพิ่มไม่ลดจะตกอยู่ในเส้นตรงนี้ แต่เจฟฟรีย์ แซ็กส์ที่ปรึกษาองค์การสหประชาชาติ และผู้อำนวยการ The Earth Institute มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย กล่าวเอาไว้ว่าในระบบเศรษฐกิจของโลกนั้น รูปแบบรายได้ของคนส่วนใหญ่นั้นไม่ได้ตกอยู่ในเส้นตรงดังกล่าว แต่เป็นเส้นโค้งรูปตัว S ซึ่งเส้นโค้งนี้จะแบ่งคนออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือคนที่จะมีรายได้ในอนาคตสูงกว่ารายได้ในปัจจุบัน ธรรมชาติของหน้าที่การงานของคนในกลุ่มนี้อนุญาตให้เขาสามารถเติบโตได้ เมื่อมีรายได้มากขึ้น ก็มีตัวเลือกมากขึ้น มีอิสระในการบริหารเวลาจัดการกับความเครียด ส่งผลให้มีปัญหาด้านสุขภาพน้อยกว่า เมื่อมีเวลามาพัฒนาตัวเองก็ส่งผลให้การงานดี productivity สูง เมื่อสุขภาพดีไม่ต้องเสียค่าหมอค่ายา เบี้ยประกันสุขภาพก็ไม่แพง เป็นชีวิตที่ใครๆก็ใฝ่ฝัน กลุ่มที่สองคือคนที่จะมีรายได้ในอนาคตน้อยกว่ารายได้ในปัจจุบัน ค่าแรงของคนกลุ่มนี้นั้นพอแค่เลี้ยงชีพรายวันได้แบบเฉียดฉิว แต่เมื่อมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายฉุกเฉิน คนกลุ่มนี้ก็จำเป็นต้องหยิบยืมคนรอบข้าง หรือพึ่งพาเงินกู้นอกระบบ เพราะไม่สามารถเข้าถึงบริการทางการเงินจากสถาบันต่างๆได้ ทั้งๆที่รายได้ก็ไม่มาก เมื่อพัวพันกับหนี้สินก็ต้องขยันวิ่งงานมากกว่าเดิม เมื่อเวลาพักผ่อนลดลง ความเครียดก็เพิ่มขึ้น ส่งผลกับสุขภาพ ยิ่งป่วยบ่อย productivity ก็ยิ่งต่ำ นี่ยังไม่นับค่าเสียโอกาสจากการไม่มีเวลามาพัฒนาทักษะต่างๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับตนเอง โมเดลของแซ็กส์ชี้ให้เราเห็นเส้นแบ่งระหว่างกลุ่มคนที่จะมีโอกาสได้ลืมตาอ้าปาก และกลุ่มที่วนเวียนอยู่กับความยากลำบาก ส่งต่อหนี้สินจากรุ่นสู่รุ่น แซ็กส์เชื่อว่าสิ่งที่จะแก้ปัญหานี้ได้คือเงินทุนตั้งต้น ให้ประเทศยากจนได้เกิดโครงสร้างพื้นฐาน ผลักดันให้รายได้ของคนทั่วไปนั้นมากพอจะข้ามพ้นเส้นแบ่งนี้ เงินช่วยเหลือจากองค์กรต่างประเทศจึงเป็นกุญแจสำคัญ หากประเทศร่ำรวยสัญญาว่าจะให้ความช่วยเหลือประเทศยากจนอย่างต่อเนื่อง เราจะสามารถขจัดความยากจนให้หมดไปจากโลกนี้ได้ ทั้งหมดที่พูดมาเป็นเรื่องเบ้อเพ้อเจ้อมโนไปเองทั้งสิ้น ศาสตราจารย์วิลเลียม อีสเตอร์ลีแห่งมหาวิทยาลัยนิวยอร์กปฏิเสธโมเดลของแซ็กส์โดยสิ้นเชิง อีสเตอร์ลีเชื่อว่ากราฟรายได้รูปตัว S เป็นแค่ทฤษฎีที่นักเศรษฐศาสตร์คิดกันไปเอง โลกจริงนั้นไม่มีเส้นแบ่ง คนทำมาหากินมีสิทธิ์ข้ามพ้นความยากจนกันได้หมด แถมเงินช่วยเหลือจากต่างประเทศกลับจะยิ่งส่งผลเสียมากกว่าผลดี เพราะเป็นทางออกแบบฉาบฉวยที่คนไม่รู้จริงหยิบยื่นให้ ขัดขวางกระบวนการที่ผู้คนจะได้ทำความเข้าใจ และแสวงหาหนทางแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง ทำให้สถาบันท้องถิ่นอ่อนแอ นั่งรอแต่ความช่วยเหลือจากภายนอก สนับสนุนการคอร์รัปชัน เกิดวงจรการล็อบบี้ไม่สิ้นสุดในหน่วยงานที่จัดการกับเงินช่วยเหลือ หากผู้คนต้องการแก้ปัญหา ตลาดเสรีจะมีกลไกที่ตั้งราคาให้กับสิ่งนั้นอยู่แล้ว การยัดเยียด supply ให้โดยไม่เข้าใจ demand ของผู้คนนั้นรังแต่จะสร้างปัญหาเพิ่ม อีสเตอร์ลีเชื่อว่ากับดักความยากจนนั้นไม่มีอยู่จริง ขนาดผู้เชี่ยวชาญยังขัดแย้งกันเอง แล้วคนธรรมดาอย่างเราๆเราควรจะเชื่อฝั่งไหนดี โดยทั่วไปเราคงต้องประเมินความน่าเชื่อถือจากข้อมูลของทั้งสองฝ่าย แต่ชีวิตก็ยิ่งไม่ง่าย เพราะทั้งคู่ต่างก็มีเคสมาสนับสนุนทฤษฎีของตัวเองกันเพียบ และมันก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก เมื่อเนื้อหาในบางเคสนั้นสามารถยกมาสนับสนุนทั้งแซ็กซ์และอีสเตอร์ลีได้พร้อมๆกัน ยกตัวอย่างเช่น ประเทศรวันดาเกิดสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อย่างรุนแรง หลังเหตุการณ์สงบ รวันดาก็เข้าโครงการรับเงินช่วยเหลือเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจติดต่อเนื่องกันเป็นเวลาหลายปี พอโครงสร้างต่างๆเริ่มเติบโตได้ที่ ประธานาธิบดีพอคากาเมก็ออกมาขอบคุณนานาชาติ และขอปฏิเสธไม่รับเงินสนับสนุนอีกต่อไป แบบนี้เราควรยกเคสนี้ให้สนับสนุนประโยชน์จากเงินช่วยเหลือแบบแซ็กซ์หรือเป็นตัวอย่างของประเทศที่เห็นความสำคัญของการพึ่งพาตัวเองแบบอิสราเอลีกันแน่ ในเมื่อเราบอกไม่ได้ว่าความคิดของใครถูกต้อง และเราควรจะทำตัวยังไง จะปล่อยจอยเลิกช่วยเหลือคนจนไปเลยดีไหม เอ็ม เอฟ ไอ ที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อคนยากจนควรจะรู้สึกยังไง ยังจะต้องมีอยู่อีกต่อไปหรือเปล่า โชคดีที่เราไม่ต้องรู้สึกสิ้นหวังขนาดนั้น เพราะคลิปนี้ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อช่วยคุณตัดสินว่าแซ็กซ์หรืออีสเตอร์ลี่พูดจามีเหตุผลกว่ากัน แต่เราจะพาคุณมาสังเกตว่าเงินช่วยเหลือครั้งไหนที่ได้ประโยชน์บ้าง มันยังสำคัญอยู่ไหมว่าเงินนั้นมาจากไหน หรือประเด็นที่เราควรให้ความสนใจ คือเงินนั้นควรจะถูกนำไปใช้อย่างไรมากกว่า มาดูกรณีตัวอย่างกัน เคสแรกของเราอยู่ที่อินเดีย อธิราเกิดมาในวรรณะที่ต่ำที่สุด เธอจึงมีอาชีพเป็นคนเก็บขยะขาย ครอบครัวของเธอยากจนจากหนี้นอกระบบ ทุกๆวันอธิรามองเห็นคนงานนั่งแยกขยะที่เธอเพิ่งขายไป เธอสังเกตว่าแต่ละอย่างนั้นถูกส่งไปยังที่ปลายทางต่างกัน หากเธอสามารถแยกขยะด้วยตัวเองได้ตั้งแต่ต้นนั้น โรงงานก็จะรับซื้อในราคาที่สูงกว่าเดิม เธอจึงตัดสินใจกู้สินเชื่อก้อนแรกจากสถาบันไมโครไฟแนนซ์เพื่อปิดหนี้นอกระบบทั้งหลายให้หมด สินเชื่อก้อนแรกทำให้เธอมีพื้นที่หายใจหายคอมากขึ้น เธอเริ่มแยกขยะขายด้วยตัวเอง เมื่อรายได้เพิ่มขึ้น ก็ตัดสินใจกู้สินเชื่อก้อนที่สอง คราวนี้เธอลงทุนซื้อรถเข็นจะได้เก็บขยะได้ทีละมากๆ พอเริ่มแยกคนเดียวไม่ไหว อธิราก็ให้สามีที่เคยเอาแต่กินเหล้ามาช่วยงานด้วย พอเริ่มหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ สินเชื่อก้อนที่สามก็ทำให้เธอผันตัวมาเป็นผู้รับซื้อขยะจากคนอื่น อธิรากลายเป็นผู้บริหารเครือข่ายคนเก็บขยะขนาดยักษ์ สร้างรายได้ให้คนยากไร้มากมายในชุมชน เคสของอธิรานี้สนับสนุนทฤษฎีของแซ็กซ์อย่างชัดเจน การเข้าถึงเงินทุนตั้งต้นทำให้อธิราทั้งสามารถปิดหนี้นอกระบบที่เคยถ่วงแข้งถ่วงขา และผลักดันให้เธอไขว่คว้าโอกาสตรงหน้าได้พร้อมๆกัน เคสที่สองของเรานั้นอยู่ที่ประเทศจีน สีไอ้หัว เป็นเด็กสาวมอต้นในมณฑลเจ้อเจียง แม้จะมีพ่อแม่เป็นชาวนาที่ยากจน แต่เธอก็เรียนเก่งจนคว้าทุนการศึกษาของหมู่บ้าน ได้ไปเรียนแฟชั่นและการออกแบบในเมืองเป็นเวลาหนึ่งปี ทั้งที่เดิมทีตั้งใจจะให้เธอกลับมาเป็นผู้นำของกิจการชุมชนที่เพิ่งก่อตั้ง แต่เมื่อสีไอ้หัวจบหลักสูตรกลับมา ผู้สูงอายุทั้งหลายในหมู่บ้านกลับไม่ให้การยอมรับเธอ แต่สีไอ้หัวก็ไม่ยอมอยู่เฉย เธอมีทั้งความรู้และความมุ่งมั่น แต่ไม่มีตังจะมาก่อตั้งกิจการ เธอจึงขอเพื่อนยืมโทรโข่งมาตัวหนึ่ง และเดินป่าวประกาศไปทั่วหมู่บ้านว่าจะเปิดสอนเย็บผ้า โดยคิดค่าเล่าเรียนเป็นเงินเพียง สิบห้า หยวน เธอหานักเรียนมาได้ หนึ่งร้อย คน และเอาเงินค่าเล่าเรียนทั้งหมดนั้นมาลงทุนซื้อจักรเย็บผ้ามือสองมาใช้สอน เมื่อทุกคนเรียนจบคอร์ส สีไอ้หัวก็เลือกนักเรียนที่เก่งที่สุด แปด คนมาเป็นพนักงานประจำเพื่อเริ่มทำธุรกิจ ทุกๆวันสาวๆจะแบกจักรที่แต่ละคนเก็บตังค์ซื้อเองขึ้นหลังมาที่บ้านของสีไอ้หัวตั้งแต่เช้า โดยพวกเธอรับงานตัดเย็บเครื่องแบบลูกจ้างในโรงงานท้องถิ่น ยิ่งเปิดสอนมากขึ้น จัดจ้างพนักงานมากขึ้น ธุรกิจของสีไอ้หัวก็ยิ่งขยับขยาย จากเริ่มต้นแค่ แปด คน ไม่นานก็มีจักรเย็บผ้าถึง หกสิบ เครื่อง สีไอ้หัวลงทุนสร้างโรงงาน สุดท้ายงานตัดเย็บของสีไอ้หัวก็ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ ผลิตเสื้อผ้าป้อนให้กับห้างเมซี่ เจซีเพนนี และผู้ค้าปลีกรายใหญ่อื่นๆ แน่นอนว่ามันสมองและความมุ่งมั่นของสีไอ้หัวไม่ใช่ระดับของคนธรรมดา แต่ก็ถือว่าเป็นเคสที่ตรงกับทฤษฎีของอีสเตอรี่ ตลาดเสรีทำหน้าที่กำหนดราคาของสิ่งที่เธอต้องการ และสีไอ้หัวก็ใช้ประโยชน์จากกลไกนั้น สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับหมู่บ้านของเธอได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากสถาบันการเงินใดๆเลย แม้จะใช้วิธีการแตกต่างกัน แต่เคสของอธิราและสีไอ้หัวก็มีจุดร่วมที่สำคัญ คือธุรกิจของทั้งคู่นั้นสร้างผลกำไรมากพอที่จะคุ้มค่าการลงทุนเพื่อขยายกิจการต่อ นี่เป็นปัญหาสำคัญของธุรกิจส่วนใหญ่ของคนจน คือต่อให้ต้นทุนต่ำแค่ไหน ใช้ความคิดสร้างสรรค์มากมายเท่าไหร่ ธุรกิจส่วนใหญ่ของคนจนนั้นก็ยังมีขนาดเล็กจิ๋วและทำเงินได้น้อยมาก น้อยรายที่เป็นเจ้าของเครื่องจักรหรือยานพาหนะใดๆ ไม่ต้องพูดถึงการเป็นเจ้าของที่ดิน สินทรัพย์ที่มีโดยทั่วไปคือโต๊ะ ตราชั่ง และรถเข็นเพียงหนึ่งคัน คนที่เติบโตแบบสีไอ้หัวหรืออธิราได้นั้นมีเพียงหยิบมือเดียว แต่ธุรกิจส่วนใหญ่ของคนจนนั้นทำกำไรได้น้อยนิด ไม่เคยขยับขยายไปถึงจุดที่ต้องจ้างพนักงานเพิ่ม แม้จะพอเลี้ยงปากท้องให้ไม่อดตาย แต่หลังจากหักมูลค่าของแรงงานในครอบครัวแล้ว ก็แทบไม่เหลือเงินพอจะไปขยับขยายอย่างไรได้เลย การที่ธุรกิจคนจนนั้นมีกำไรต่ำ ยังสามารถอธิบายได้ด้วยว่าทำไมไมโครเครดิตจึงไม่อาจทำให้ชีวิตของลูกค้าเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ แม้จะมอบโอกาสให้ได้พักหายใจหายคอบ้าง แต่ก็ไม่สร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดแบบธุรกิจของคนรวยหรือชนชั้นกลาง เพราะคนจนนั้นแทบจะไม่มีกำลังซื้อ marginal return ที่ได้จากการค้าขายกับคนจนจึงต่ำมาก ในสองชั่วโมงที่นั่งเฝ้าอาจมีลูกค้ามาซื้อบุหรี่ไปสักมวนหรือแม่บ้านมาซื้อธูปไม่กี่ดอกเมื่อหักต้นทุนค่าดำเนินการแล้วผลตอบแทนที่ได้ก็แทบจะไม่เหลือด้วยปริมาณการขายอย่างนี้การขยายร้านอาจไม่ให้ผลตอบแทนส่วนเพิ่มสูงพอที่จะคุ้มค่ากับการกู้เงินมาทำธุรกิจทุกแห่งก็เลยมีขนาดเล็กนี่คือความย้อนแย้งของคนจนและธุรกิจของพวกเขาคนจนนั้นกระตือรือร้นเจ้าความคิดและสามารถสร้างมูลค่าขึ้นมาได้แม้แทบจะไม่มีต้นทุนแต่พลังงานส่วนใหญ่ก็ถูกใช้ไปกับธุรกิจที่เล็กเกินไปและแทบจะไม่สร้างความแตกต่างอะไรให้กับชีวิตของพวกเขาเลย แม่ค้าขายทรายแห้งในมุมไบหาโอกาสสร้างกำไรจากทรัพยากรที่มีคือเวลาและทรายจากชายหาดแต่สิ่งที่คุณลุงของซานเจไม่ได้ชี้ให้เห็นคือแม้แม่ค้าเหล่านี้จะเฉลียวฉลาดในการหาโอกาสแต่กำไรก็น้อยมากเสียจนแทบจะไม่มีค่าธุรกิจประเภทที่มีโอกาสขยับขยายใหญ่ขึ้นได้มักต้องอาศัยการลงทุนครั้งแรกไม่น้อย ในกรณีของสีอ้ายหัวจุดเปลี่ยนที่สำคัญคือเมื่อเธอได้รับออเดอร์ให้ผลิตสินค้าสำหรับส่งออกหากไม่ได้รับโอกาสนั้นไม่นานก็จะชนเพดานของตลาดในประเทศแต่เมื่อได้รับออเดอร์จากต่างชาติเธอจึงลงทุนพัฒนาโรงงานที่ทันสมัยจักรเย็บผ้าก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดสีอ้ายหัวลงทุนไปมากกว่าหนึ่งร้อยเท่าของสินทรัพย์ตั้งต้นของบริษัทธุรกิจของเธอให้กำไรที่ไม่ธรรมดาส่วนหนึ่งมาจากความสามารถพิเศษแต่อีกส่วนหนึ่งก็มาจากโอกาสทองที่จีนเพิ่งเริ่มเปิดประเทศผู้แข่งขันยังมีน้อยในขณะที่ความต้องการของตลาดมีสูงเธอจึงอยู่ถูกที่ถูกเวลาพอดี การที่คนจนจะขยายกิจการจึงเป็นเรื่องท้าทายมากจะออมเงินเพื่อบรรลุเป้าหมายก็ใช้เวลานานมากจะกู้ยืมก็มักจะไม่คุ้มดอกแถมยังมีความเครียดจากการเดิมพันที่สูงการทำงานหนักและชั่วโมงงานที่ยาวนานคนจนจึงไม่ค่อยอยากจะลงทุนกับธุรกิจไม่ใช่แค่เรื่องเงินแต่ยังรวมถึงพลังใจและพลังสมองไม่ใช่เรื่องแปลกที่กิจการของคนจนจะมีแนวโน้มที่จะไม่ประสบความสำเร็จในความสามารถเท่าๆกันความคิดสร้างสรรค์เท่าๆกันและความพยายามมุ่งมั่นเท่าๆกันคนจนก็ยังมีโอกาสประสบความสำเร็จน้อยกว่านี่ยังไม่ต้องพูดถึงความสำคัญของ connection และเดิมพันที่แตกต่างกันราวฟ้ากับเหวคนรวยจะล้มเหลวกี่ครั้งก็ไม่เป็นไรเพราะสามารถถอนทุนคืนได้ด้วยการประสบความสำเร็จเพียงครั้งเดียวในขณะที่คนจนนั้นต้องเดิมพันทุกอย่างกับธุรกิจครั้งนี้หากโชคไม่ดีไม่ได้อยู่ถูกที่ถูกเวลาก็ต้องจ่ายราคาด้วยความยากลำบากของตนเองและครอบครัวไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนจนส่วนใหญ่จะไม่อยากเล่นเกมนี้ สมมุติว่าเราเชื่อแซ็กซ์และบังเอิญอาศัยอยู่ในประเทศที่ไม่ค่อยจะมีหวังได้รับความช่วยเหลือแบบเป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่เราจะมีวิธีอะไรในการหลุดพ้นจากกับดักความยากจนนี้บ้างวิธีที่ตรงไปตรงมาที่สุดก็คือการมีช่องทางรายได้เพิ่มแต่ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างทำให้นี่อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกของใครทุกคนหากไม่สามารถหาเงินเพิ่มได้วิธีสุดท้ายก็คือการลดรายจ่ายเพื่อสะสมความมั่งคั่งโดยรวมให้มากพอจะข้ามพ้นเส้นกับดักความยากจนนี้ไป รายจ่ายแรกที่ควรหลีกเลี่ยงคือหนี้นอกระบบ เพราะไม่ใช่คนจนทุกคนที่จะมีโอกาสเข้าถึง เอ็ม เอฟ ไอ หนี้นอกระบบจึงแทบจะเป็นคำตอบสุดท้ายของการมีอาหารบนโต๊ะให้กับบางครอบครัว แต่หนี้นอกระบบนั้นมีราคาสูงมากในระยะยาว การกู้หนี้นอกระบบมาใช้บริโภค จึงเป็นเหมือนกับโซ่ตรวนที่จะถ่วงรั้งคุณไม่ให้มีวันข้ามพ้นเส้นแบ่งดังกล่าวไปได้ เราสามารถเรียนรู้จากอธิรา การปลดหนี้นอกระบบให้ได้นั้นเป็นก้าวแรกสู่โอกาสที่จะบอกลาความยากจนอย่างยั่งยืน รายจ่ายที่สองคือแอลกอฮอล์และบุหรี่ ไม่ใช่ด้วยเหตุผลทางศีลธรรม แต่ด้วยหลักการทางเศรษฐศาสตร์ แอลกอฮอล์และบุหรี่นั้นมีราคาสูงมาก เมื่อพิจารณาทั้งทางตรงและทางอ้อม เราไม่ได้จ่ายแค่ค่าตัวสินค้า แต่ยังรวมถึงราคาของสิ่งอื่นๆที่อาจตามมาเมื่อขาดสติ การติดแอลกอฮอล์และบุหรี่นั้นบั่นทอนสุขภาพ ลด productivity ในระยะยาว และส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อคนรอบตัว รายจ่ายสุดท้ายคือราคาของครอบครัว การมีลูกนั้นเป็นภาระที่หนักหนาและยาวนาน เป็นงานที่ต้องใช้เงินและเวลามาก รถนั้นยังขายได้ถ้าผ่อนไม่ไหว บ้านก็ยังปล่อยได้ถ้าส่งไม่ไหว แต่การปล่อยลูกคืนสู่ธรรมชาตินั้นผิดกฎหมาย เราควรวางแผนให้ดีว่าการมีลูกจะไม่ฉุดรั้งให้ครอบครัวของคุณต้องยากจนกว่าเดิม ต่อให้คุณไม่ใช่ทีมแซ็กซ์ไม่เชื่อในกับดักความยากจน คุณก็ไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธข้อเสนอสามข้อข้างต้น เพราะการลดภาระค่าใช้จ่ายส่วนตัวเพื่อสะสมทุนทรัพย์ นั้นก็ตรงกับแนวคิดการแก้ปัญหาด้วยตัวเองของอีสเตอร์ลีอยู่แล้ว แม้ว่าความรู้ทางเศรษฐศาสตร์ของมนุษยชาติอาจจะยังไม่พัฒนาพอที่จะขจัดความยากจนให้หมดไปในวันนี้ได้ แต่ทันทีที่เรายอมรับความจริงข้อนี้ เวลาก็จะอยู่ข้างเรา ความยากจนอยู่คู่กับมนุษย์มาทุกยุคทุกสมัย ถ้ายังต้องรออีกสัก ยี่สิบ หรือ ห้าสิบ ปีจึงจะเห็นผลจากการแก้ไข ก็คงจะต้องเป็นเช่นนั้น อย่างน้อยเราก็สามารถที่จะหยุดเสแสร้งว่าทำเป็นรู้ทางออกของปัญหานี้ แล้วหันมาร่วมมือกับผู้มีเจตนาดีนับล้านทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ผู้ประกอบการ หรือภาคเอกชนที่มุ่งมั่นแสวงหาทางออกของปัญหา หากเราเริ่มมองคนจนเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีค่า เฝ้ารอเวลาที่จะตอบแทนสังคมในสักวันที่เขาทำได้ อีกไม่นานเราอาจจะก้าวไปสู่โลกใหม่ ที่ไม่มีใครต้องหาทางดิ้นรนมีชีวิตอยู่ด้วยเงินเพียงวันละหนึ่งดอล